วะ ขอแยกก่อนนะ
พี่อันนี้คือล็อตใหม่ใหม่แบบใหม่จริงๆของเพิ่งลงนะคะ
เฮ้ย ทำไมสวยแบบนี้อ่ะ
สวยพี่ล็อตใหม่มาสวยค่ะ
อืมน่ารักมากเลยอ่ะพี่เจนชอบอ่ะ
อุ้ย
อืม
สวัสดีค่ะพี่วิลาวัน สวัสดีทุกคนนะคะมาเร็ว
อุ้ยใหม่จริงพี่ ใครขายเนี่ย
นี่
สายเนี้ย
ไม่ได้รีวิวนานมากนะ ไม่ได้รีวิวนานมากนะพี่ อันนี้เป็นล็อตใหม่เพิ่งลงหนูเลยขออนุญาตเปิดรีวิวพี่ดูหนูจะให้ดูงานใกล้ๆล็อตใหม่เป็นแบบนี้
เธอใหม่มาก
อืมจริงพี่อันนี้คือล็อตใหม่ แล้วหนูขายให้พี่โปรให้อยู่ สองพันสองร้อย เท่าเดิมเลย
โอ้โหดูป้ายดิอ่ะพี่ขอเอาสีก่อนนะคือแบบ อยากให้ดูความใหม่
วิโชล็อตใหม่ล็อตใหม่ปังมากนะ เนี่ยใครรับรีวิวพิมพ์เลยครับผม ล็อตใหม่พี่มาแค่ยี่สิบลูก
ดูตัวนี้ดิ
อืม มายี่สิบลูกเองนะคะ นี่งานปักค่ะพี่อู้ใครรอล็อตใหม่มาสั่งเลย
นี่แค่เริ่มต้นนะแม่ นี่แค่เริ่มต้นนะแม่
สวยเหมือนเดิม ใครรับแจ้งมาค่ะอุ้ยเธองานปักนี่ฉันมานี่ งานปักค่ะ
พี่เจนบอกพี่ไม่พี่ไม่เข้าไปนะ
งานปักค่ะ
มันสู้อะ
ใครรับรีวิวแจ้งได้นะลูกค้าใครรองานล็อตใหม่อยู่
ให้เธอให้ดูสีไปเลยก่อน
ป้ายจับมือค่ะ งานแบบ
เมื่อกี้ฉันเจอปักที่ปลายขาไปเนี่ย
ฉันโชว์ไปแล้ว หูยพี่ดูความเข้ม ความเข้มใหม่ของเขานะคะพี่ ยี่สิบกระสอบเท่านั้นนะจ๊ะ
พี่อะไรนะที่ชอบรับทีละสองทีละสามที่ฟ้า
เนี่ยพี่ดู ดูสีนะ ล็อตใหม่ปังมาก โอ้ย พี่เอาตัวนี้ไป เข้มมาก เข้มจริงเข้มจังมากตัวนี้ สองพันสองร้อยนะคะประมาณร้อยตัวค่ะ
ตัวนี้เก๋
เอานี่เลยค่ะ สั่งกันได้เลยนะคะของมาแล้วนะ โอ้ยน่ารักนี่ เอ่อตกแต่งปลายขานะคะพี่รีบสั่งของนะวันเสาร์นะเรากำลังแพ็คของอยู่ด้านหลังนะน้องๆกำลังแพ็คของพี่
เอามาใส่ตรงนี้ไป
ลงของเพิ่งเสร็จกัน ลงของเสร็จแล้วก็แพ็คของเตรียมส่งเลย พี่ดูถ้าใครรับกระสอบนี้พี่จะได้สีสันพวกนี้ไปด้วยนะ พี่คือสวยมากคืองานมันเป็นงานยีนนะป้ายเนี้ยแต่บางลูกเขาจะมีติดสีสันมาด้วยสียีนนะ
แล้วไม่อะพี่ไม่เชื่อ่อะพี่ดูสีขาว
ใช เนี่ยป้ายห้อย เขาจะมีติดมาด้วย
ไม่ไม่ไม่อะพี่ดู
นี่ ป้ายห้อยแบบไม่ได้ใส่พี่ดูแล้วกระเป๋าเขาตกแต่งแบบนี้นะคะ
คือคือตัวเนี้ย
สวยมาก
มันเป็นสีไข่ไก่แล้วมันสวยมากเว้ย เป็นสีแบบนวลนวลอะสีครีมนวล
สีไข่สีครีม ใส่สวยใส่ผู้ดีมากสีเนี้ย ใส่ไปวัดไปทำบุญนะพี่เลิศปังสวย นี่สีฟ้าใครรับได้ทุกตัวนะมาเลยมาเลย ไม่ได้รีวิวเลยพี่เป็นเดือนแล้ว ของไม่มี ของเพิ่งลงนะ โอ้ยดูดิสวยๆใหม่ๆเลยพี่ดูดิผ้าแบบใหม่กริบเลยอะตัวเนี้ย สีเขียวค่ะ สีม่วงอ่อนนะตัวนี้สีม่วงอ่อนนะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะใครรับรีวิวแจ้งมานะได้ทุกตัวนะอู้เธอสีฟ้า สีฟ้าโอ้ใหม่ๆเลยพี่อ่ะดู ใครจะกล้าให้ดูใกล้เบอร์นี้ล่ะ โอ้ย เข้มมาก พี่ สีเข้มปึ๊ดเลยตัวนี้ สีดำค่ะ โปรให้นะพี่สองพันสองนะโปรยาวมากเลยโปรมานานมากเลยปกติสองพันเก้านะ สีดำค่ะปัก ตามงานปักกระเป๋า ไซส์ก็เป็นไซส์แม่บ้านนะ พี่ใหม่มาก
ใส่กำลังดี
ใช่ใหม่มากมีประมาณร้อยตัวคุณพี่ ประมาณร้อยตัวบางลูกได้ร้อยสี่ตัวร้อยห้าตัว อยู่ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้อู้พี่ดู ใหม่มาก นี่ ชอบรับได้เลยนะกระสอบรีวิวว่างอยู่นะคะตอนนี้นะ รับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวตามที่โชว์เลยค่ะกระสอบใหม่ก็สั่งได้ค่ะเพิ่งลง
ชอบสีขาว
สีขาวอืมสีขาวสวยจริงพี่สีขาวใส่คือดีมาก
อืม
หนูเห็นลูกค้าหนูใส่มาซื้อของแบบดูแพงอ่ะ เห็นแล้วดูสะอาดดูแพงมากเลยนะสีขาวอ่ะ
ดูคลีน
เออดูเป็นผู้ดีอ่ะ
ดูคลีน
อุ้ยพี่ดูดิ สวยอ่ะ
พี่กับดารา
รถใหม่สวยจริง
มา
รถใหม่สวยค่ะ
กลุ่มงานพี่เจน กลุ่มงาน
สีชมพู ใครจะรับมาเลยพี่ สมมุตินะ
เฮ้ยตัวนี้เก๋อะ
สมมุติได้ร้อยตัว พี่คัดตัวสวยๆได้สักห้าสิบตัวขายตัวละหนึ่งร้อยพี่ กำไรแล้วอีกห้าสิบตัวขายตัวละห้าสิบบาทก็ได้นะคะ ตัวไม่ค่อยสวยเนี่ย
สวย
ลูกค้าก็จะได้กำไรกันไปแล้วหน่อๆนะจ๊ะ ลูกค้าหนูขายตัวละร้อยนะพี่ หนูเคยลงรีวิวไปแล้ว ลูกค้าประจำที่สั่งอยู่ตลอดขายตัวละหนึ่งร้อยค่ะ แต่ต้องรีดนะ ต้องรีดก่อนนะ รีดสวยๆก่อนนะ ไม่รีดไม่ได้ นะจ๊ะ รวมไซส์นะ มาเลยค่ะ น่ารักพี่ดู ผ้าสะอาดจ้ะ เนี่ยสีเข้มๆ ตัวไหนสีเข้มๆ สีสวยๆ พี่หลักร้อย รีดนะคะ ตัวละร้อย ตัวไหน เอ้ย สีมันไม่ค่อยสวย สภาพมันไม่ค่อยดี เลไปเลย ยี่สิบบาทก็กำไรที่เหลือนะ ยี่สิบสามสิบแล้วแต่ เออเนี่ยเข้มๆ
เข้มมาก
อย่างเงี้ย เออ เพราะว่ามันเป็นกระสอบมันจะมีหัวมีหางอ่ะเนาะ อืม
คือสียีนก็มีหลายโทนนะพี่ยีนอะเนาะ
อืม ใช่ เข้มยีนอ่อนยีนฟอก
ยีนใช่
สวยอะกระสอบ กระสอบนี้สวย เดี๋ยวมาเรียงผ้าให้พี่ก่อนนะ ใครจะรับมานะลูกค้า
อาเบนลองทดสอบดู
ใครจะสั่งของทักแชทมาเลย
จอดิจิตอลปะ
ใช่กันน้
กำลังแพ็คแล้วค่ะ กำลังแพ็คของเตรียมส่งนะ
ไม่ต้องบอกว่าเออเวลาใครเอาไปห้อยอะ สำรวจมันดี
อะไร
ๆหลุดดิ
อ๋อ
ไม่ถ่ายปะ
เออ
แล้วเวลาถอดอ่ะเก็บดี
เนี่ยพี่โชว์ให้ดูได้ทั้งลูกนะ หนูกล้าโชว์ให้ดูได้ทุกตัวนะ โอ้
ๆใจเย็นดิรีวิวอยู่
ำตัวร้ายอุ้ย
ต้องดัง
โอ้ สวยมาก พี่ อ่ะพี่ดู ดูดิ
สีม่วง
แล้วดู มา
อุ้ย
สวยมาก
สีม่วง โหใครเอาลูกเนี้ยสีสีหวานฉ่ำมากเลย
อุ้ย
พันอะไรอ่ะ พันอะไรไม่รู้
อุ้ย
นี่พันอะไร
พันเดียว
นี่คุณพี่ดูเหอะ
หน้าคอโอ้
อัพนี่สวยอ่ะ
เออ นี่ถูกต้อง
อืม ข้างหลังเป็นเนาะ
อืม
มางานแต่งกระเป๋าเนาะ
สวยอ่ะ เก๋กูดเลย
ใช่เก๋
เก๋เหมือนใคร
แต่บางคนเขาไปเพ้นท์จริงๆนะพี่ไปทำตกแต่งลายเพิ่ม
ดูนี่ เข้มๆใหม่ๆตัวละร้อยได้แน่นอน อืมสวยมากทุกคน มาอีกแล้วปักค่ะงานปัก งานปักก็ได้ราคาจ้ะ สีขาวงานปัก
แค่เป่าแล้วพี่
ใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลย
เดี๋ยว
จะบอกนะว่า
โอ้โห
ได้ยินเสียงอะไร
เขาบอกว่าจะเริ่มเที่ยงนะวันเนี้ย
หรอโอ้โหเริ่มเที่ยงเลยเหรอ
อืม ใช่
มาดิมา
จะตั้ง
เฮียนี่ไง บอกแล้วต้องโคก
โอ้ย
อ๋อ
เบ นเมื่อกี้ไม่ห้อง
เบนปล่อยเลยเร็วๆปล่อย
ไม่ ไม่
ปล่อยอยากฟังเสียงใหม่
เบนเมื่อกี้ใครทำเหมือนสุดอะ
มุกลองดูดิ
ไม่ได้เราทำไม่เป็นอุ๋งอุ๋ง
มุก
เสียงเหมือนแมวน้ำเลย
อุ๋งอุ๋ง เราเป็นเราเป็นสายแบวอ่ะ
หรอ
นั่นอ่ะ
อูอุ่งก็ไม่มีเสียงอ่ะ
เราเราทำได้แค่นี้
ไหนลองทำเหมือนเล่ดี
อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง
เดี๋ยวให้มันเสียงดังก่อน
โอ้มาอีกแล้วพี่งานปักปลายขาค่ะ งานปักสวยๆจ้ะ คัดแยกทำราคา
ลูกค้า เร็วๆยังไม่มีเนื้อคู่นะเนี่ย
อ้าวเหมียวเสร็จแล้ว
เฮ้ย รับได้นะพี่ ยังว่าง
อ่ะแพทเธอพับวางให้หน่อยฉันจะหันกล้องไป เออนั่นแหละเอาไปเลยเหมียว มาค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยรับแล้วพี่ด้า
เฮ้ยเอา ใครอะพี่ด้า
อุ้ยพี่ด้ารับสองวันติด ขอบคุณค่ะพี่ด้า
หนูเอามาเข้มๆอ่ะ
พี่ด้าพี่ด้าเธอ วางให้ลูกค้า capture ก่อนนะแป๊บหนึ่งเรียงผ้าไม่ทันพี่งานเยอะวันนี้ วันเสาร์เหงาได้ไงล่ะ เสาร์งานเยอะ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ขนส่งปิดไง วันเสาร์ก็เลยจะส่งเยอะหน่อย
เมื่อกี้เข้มๆไปหมด
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวน้องเรียงผ้าให้พี่นี่ แพ็คของกันแล้วนะ ใครจะเอาอะไรมาเลยสั่งเลยนะ ส่งวันนี้นะคะวันเสาร์วันพรุ่งนี้ขนส่งหยุดไม่พอนะพี่
อืมพี่หมู
วันจันทร์ตรงกับวันที่สิบหกหยุดเหมือนกัน ใครจะสั่งให้สั่งวันนี้หนูจะได้แพ็คเตรียมไว้ส่งได้เลย นี่นะคะ
บ้านใครมีสระปลาบ่อปลาพี่บอกแจ้งหน่อยนะเดี๋ยวจะไปตก
โอ้กางเกงถึงแล้วเหรอคะพี่ดาโอ้ถึงอ๋อเมื่อวานใช่ไหมพี่ดารับเมื่อวานถึงแล้วอู้ไวมาก
เดี๋ยวไอ้นี่เรียนติดแถว
วันนี้รับใหม่เลย
บ้านใครมีพี่ติดแม่น้ำติดอะไรทักหาหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยน้ำท่วม
เอาเรือไปลง
ไม่เหรอ โอเค ใครจะสั่งกระสอบใหม่มาเลยกระสอบรีวิวขายแล้วพี่ลงล็อตใหม่นะคะของลงล็อตใหม่เพิ่งลงน้องเหมียวป้ายมา เพิ่งลงนะครับ โอเค สองพันสองร้อย บาทนะคะกางเกง สี่ห้า ส่วนยีนหรือกางเกงคาปิยีนป้ายจับมือคุณพี่ล็อตใหม่ลงสวยๆเลยนะคะ มีมีคละแบบคละไซส์นะคะมีสีติดบ้างนิดหน่อยนะคะลูกค้างานสวยๆใครสนใจแคปได้เลย